ช่วงปิดเทอมนี้นะคะแอดมินก็มีเกมมือถือมาแนะนำนะ ซึ่งเป็นเกมแนวจำลองการใช้ชีวิตสมจริงนะคะ บอกเลยว่าใครที่เป็นสาย Simulator นะคะ หรือว่าชอบเกมแนวจำลองสถานการณ์ วันนี้แอดมินเอามาแนะนำน่าเล่นมากๆเลยนะ และทั้ง สิบ อันดับเกมนะคะแอดมินจะมาแนะนำให้ทุกคนจำลองเป็นอะไรกันบ้าง ก็ก่อนจะไปรับชมกันนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะ
My sneakers doing tricks. Hey, we riding real smooth. So smooth. California grooves.
เกมแรกบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆ ทุกคนไม่ควรพลาดนะคะกับเกม Waterpark Simulator แน่นอนว่าก็จะให้ทุกคนนะคะได้จำลองการมีสวนน้ำเป็นของตัวเอง แล้วก็ลองบริหารสวนน้ำสุดวุ่นวายนะคะ จะได้จัดการทุกขั้นทุกตอนเลยนะคะ ตั้งแต่การสร้างสไลเดอร์สุดล้ำสระว่ายน้ำสุดแนว ร้านขายอาหารไปจนถึงการดูแลความเรียบร้อยของแขกที่มาเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นการขายบัตรนะคะ เก็บกวาดขยะ ซ่อมเครื่องเล่น หรือแม้แต่การลงสระไปช่วยคนที่กำลังจมน้ำทุกอย่างเราก็ต้องจัดการเองทั้งหมดเลยนะ นอกจากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ตัวเกมก็ยังสามารถให้เพื่อนๆได้ออกแบบบรรยากาศของสวนน้ำได้ตามใจ อย่างเช่นทาสีสไลเดอร์นะคะ ใส่ลวดลายอะไรเงี้ยได้ตามใจชอบเลยนะ แล้วหากว่าสวนน้ำของเราเริ่มโด่งดังนะคะ ก็ยังสามารถขยายพื้นที่เปิดสวนใหม่ๆได้อีกด้วยค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของสวนน้ำดาวน์โหลดตัวเกมนี้เล่นกันดูนะ
Coast chill with a cruiser's pride. Barbecue, smoke in the air, catch.
Dream Way จะพาทุกคนนะคะไปจำลองการอยู่ในเมืองแห่งความฝันของนิวยอร์กนะ ให้ทุกคนได้จากบ้านจากเมืองนะคะ เพื่อมาสร้างอาชีพหรือว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างชีวิตนะคะ สร้างความสัมพันธ์พบกับความรัก หรือว่าจะซื้อบ้านในฝันนะคะ รถอะไรเนี่ยก็เปิดโอกาสให้ทุกคนได้หาความฝันหรือว่าหาตังค์กันในตัวเกมนี้กันเลยนะคะ ใครที่แบบกำลังหาเกมที่แบบใช้ชีวิต slow life อะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าทำงานทำธุรกิจอะไรเงี้ยแอดมินก็แนะนำตัวเกมนี้เลยนะ บอกเลยว่ามีความใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในชีวิตจริงกันเลย ส่วนด้านกราฟิกนะคะจะมาในสไตล์ poly นะ บอกเลยว่าสบายตาเล่นเพลินมากๆค่ะ ใครสนใจดาวน์โหลดติดมือถือกันไว้ได้นะ
Sparking up the vibe, let the energy
อันดับต่อมานะคะกับ General Store แน่นอนว่าเป็นเกมที่ให้ทุกคนได้จำลองเป็นเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองค่ะ แล้วก็ต้องคอยบริหารพวกซูเปอร์มาร์เก็ตทุกคนจะได้รับบทบาทเป็นทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่การจัดหาของหรือว่าการตกแต่งร้านตั้งแต่เริ่มต้น แล้วต้องดูเลยว่าตลาดทั่วไปนะคะ เขาจะขายอะไรหรือว่าคนที่อยู่แถวนั้นน่ะชอบสินค้าอะไรนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะซื้อมาเพื่อเพิ่มผลกำไรให้กับร้านของเราได้นะคะ และหากทุกคนเล่นไปเรื่อยก็สามารถที่จะจ้างพนักงานหรือว่าขยายให้กลายเป็นศูนย์กลางของการช้อปปิ้งขนาดใหญ่ได้นะ เหมือนกับชีวิตจริงมากๆนะคะ เพราะว่าตัวเกมนี้มีโจรที่เป็น เอ็น พี ซี ด้วยนะ ที่เขาก็จะพยายามขโมยของของเรา แล้วก็ต้องคอยดูให้ดี แล้วก็แจ้งตำรวจมาจับด้วยนะคะ และใครที่สนใจก็ดาวน์โหลดไปติดมือถือเล่นเพลินๆกันได้เลยนะ เอาละบอกเลยว่าตัวเกมนี้สานฝันแอดมินมากๆนะคะ ชื่อเกมว่า Bubble Tea Simulator นั่นเองค่ะ จะให้ทุกคนนะคะได้จำลองการเป็นเจ้าของร้านชานมไข่มุกนั่นเอง ก็จะได้ทำตั้งแต่การรับออเดอร์ลูกค้านะคะผสมผสานรสชาตินะคะ เข้ากับนมหรือว่าน้ำเชื่อม หรือว่าจะเป็นพวกผงชาเขียวชาอะไรเงี้ยนะคะ เราก็ต้องทำทุกขั้นตอนกันเลย ขั้นตอนนี้ฟินสุดๆเลยนะคะ ก็คือการเติมไข่มุกเหนียวนุ่มนะคะ หรือว่าพวกเยลลี่ลงไปในแก้วนะ แล้วหากทุกคนเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ก็สามารถที่จะปลดล็อกสูตรอาหารใหม่ๆหรือว่าน้ำใหม่ๆเพื่อขยายอาณาจักรนะคะ ชานมไข่มุกของเราออกไปได้นะ คิดว่าน่าจะสานฝันใครหลายๆคนเลยนะ ก็หากว่าสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยค่ะ เกมอันดับ ห้า Food Delivery ตัวเกมนี้ก็จะให้ทุกคนนะคะได้จำลองเป็นเด็กส่งอาหารหรือว่าพวก Grab อะไรเงี้ยนะคะ ก็ทำตั้งแต่ขั้นแรกเลยนะ รับออเดอร์ แข่งขันกับเวลานะคะ แล้วก็รับเงินสด แล้วก็ต้องทำให้ลูกค้าพึงพอใจในการส่งของของเราด้วยนะ ก็หากเพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆนะคะ สามารถที่จะอัปเกรดรถของเราไปพร้อมกับการสำรวจเมืองเปิดที่มีชีวิตชีวาได้การรับออเดอร์แต่ละครั้งนะคะ จะมีเงินที่แตกต่างกันออกไปนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกรับหรือว่าไม่รับก็ได้ ความสนุกก็จะอยู่ในช่วงเวลาที่เรากำลังเดินทางไปส่งอาหารเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีพวกอุปสรรคหรือว่าให้เราหลีกเลี่ยงการจราจรด้วยนะ แล้วก็ระวังการหกเลอะเทอะด้วย และเราต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าอาหารนะคะ ทุกจานถึงมือลูกค้าในสภาพสมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะ ก็ใครสนใจดาวน์โหลดเล่นกันนะคะ
Thank you.
เกมอันดับหก Drug Dealing Game เป็นเกมที่ทุกคนจะได้จำลองสถานการณ์ที่ให้เล่นเป็นพ่อค้ายาเสพติดนะคะ แต่บอกเลยว่าขอแนะนำก่อนว่าไม่แนะนำในชีวิตจริงนะ โดยตัวเกมนะคะก็จะให้ทุกคนได้บริหารจัดการทรัพยากร เจรจานะคะ และก็ต่อรอง แล้วก็หลีกเลี่ยงตำรวจ แล้วหากว่าทุกคนสามารถไต่เต้าขึ้นไปจุดสูงสุดได้นะคะ ก็สามารถที่จะขยายนะคะเครือข่ายแล้วก็ควบคุมเมืองได้ ก็ให้ทุกคนได้จำลองเล่นในเกมก็พอนะคะ ไม่ต้องไปทำในชีวิตจริง บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะ ก็ใครที่อยากจะจำลองนะคะ ลองดาวน์โหลดตัวเกมนี้เล่นกันดูได้นะ
It's a West Coast anthem, living free like the sea.
เกม เจ็ด ค่ะ Car and Willy เป็นเกมในสไตล์ roleplay นะคะ แบบโลกเปิด ที่ทุกคนก็ได้ท่องไปในเมืองของบราซิล ที่สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ ผู้เล่นก็สามารถซื้อแล้วก็ปรับแต่งรถยนต์ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ได้หลากหลายรูปแบบ จะขี่เจ็ตสกีทำงานเพื่อหาเงิน หรือว่าจะทำกิจกรรมต่างๆที่เกมมอบให้ก็ได้นะ ด้วยความที่ตัวเกมนี้นะคะ มีแผนที่ที่กว้างขวาง แล้วก็ตัวเลือกการปรับแต่งที่หลากหลายนะ บอกเลยว่ารับประกันความสนุกแล้วก็อิสระสำหรับผู้ที่ชื่นชอบพวกยานพาหนะนะคะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์คนเมือง แต่ก็จะคล้ายกับ จี ที เอ นะคะ ถ้าเพื่อนๆทำผิดกฎหมายแล้วแล้วก็มีตำรวจคอยไล่ล่าตลอดอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าสนใจนั้นดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเลยค่ะ มาที่ฝั่งเกมสไตล์อนิเมะกันบ้างนะคะกับ Yandere Killer Simulator เป็นเกมจำลองที่ไม่เหมือนใครนะคะ ซึ่งคิดว่าน้องๆ น่าจะชื่นชอบ ก็จะให้ทุกคนได้สัมผัสกับชีวิตของฮานามิซากิ นักเรียนหญิงมัธยมปลายนะคะ ที่มีความหมกมุ่นในด้านมืดต่อคนที่เธอชื่นชอบ ชื่อว่าเรนทาคาชิ ผู้เล่นนะคะต้องนำทางผ่านกลไกซ่อนตัวที่หลากหลาย แต่ก็ต้องติดตามคู่แข่งวางกับดักแล้วก็กำจัดพวกเขา ในขณะที่ก็ต้องรักษาหน้าตาของนักเรียนที่ไร้เดียงสา ตัวเกมก็จะเปิดอิสระให้ทุกคนได้สามารถโต้ตอบกับตัวละครอื่นได้นะคะ จะสร้างพันธมิตร หรือว่าสร้างศัตรู แล้วผู้เล่นนะคะยังต้องคอยจัดการกับสภาพจิตใจของฮานะนะ โดยก็ต้องคอยรักษาสมดุลระหว่างระดับความเครียดกับความต้องการที่จะมีส่วนร่วมในชีวิตนักเรียนปกติด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้เรื่องราวมากกว่านี้ทุกคนต้องไปเล่นเองนะคะ ดาวน์โหลดเล่นกันดูนะ
I heard the old library there is huge.
อยู่กับเกมแนวสไตล์เดิมนะคะกับ Scary School Simulator เรื่องราวในตัวเกมนี้ก็จะมีความคล้ายกันนะคะ แต่ตัวเกมนี้จะเป็นในแนวสยองขวัญมากกว่านะ ซึ่งก็จะมีซากุระ ไอรีน บิอังกา อังกาเนะนะคะ เด็กสาวมัธยมปลาย ที่พบว่าตัวเองต้องย้ายไปยังโรงเรียนมัธยม ที่ถูกทิ้งร้างอย่างไม่เต็มใจ เนื่องจากก็มีการปรับปรุงโรงเรียนเก่าของพวกเธอนะคะ ในช่วงต้นปี แล้วขณะที่พวกเธอนะคะกำลังเข้าไปโรงเรียนใหม่นะกลับได้พบว่าบรรยากาศรอบๆตัวนะคะ เริ่มเปลี่ยนไป เริ่มมืดมิดหรือว่ามีเสียงอะไรแปลกๆนะคะ เมื่อมาถึงที่โรงเรียนนะคะ ก็พบว่าไม่มีผู้คนอยู่เลยนะนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการให้พวกเธอนะคะ เข้าไปในโรงเรียน แล้วก็ค้นพบเบาะแสต่างๆ ที่เกี่ยวกับโรงเรียนแห่งนี้ หากทุกคนชื่นชอบเกมจำลองอนิเมะนะคะ ที่ผสมผสานเรื่องราวนะคะ ความสยองขวัญเอาตัวรอดอะไรแบบนี้แนะนำเลยนะ
Free like the sea.
It's lunchtime.
A small cutscene is playing here. We can skip it.
แล้วก็ตัวเกมอันดับที่ สิบ นะคะ กับเกมที่มีชื่อว่า Uncharted School เรื่องราวนะคะ เริ่มต้นด้วยชีวิตประจำวันอันหม่นหมองของวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งที่ใฝ่ฝันถึงชีวิตที่ดีกว่านี้ ชีวิตของเขานะคะเต็มไปด้วยพวกข้อห้ามแล้วก็ข้อจำกัดมากมาย วันหนึ่งเขาก็ได้โหยหาอิสรภาพ การผจญภัยก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะคะ เมื่อเขาได้รวบรวมความกล้าทั้งหมดก้าวเดินออกมาจากบ้านอย่างสิ้นหวังนะคะเรียกง่ายๆก็คือเป็นการหนีออกจากบ้านนั่นเอง เมื่อออกมาแล้วนะคะกลับพบว่าตัวเองไม่มีเงินติดตัวสักบาทนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นนะคะ ที่ให้ทุกคนได้ออกมาตามหาความฝัน ใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง หรือว่าทำอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็เหมือนเป็นการจำลองการหนีออกจากบ้าน และประสบความสำเร็จอีกแบบหนึ่งเลยนะ แน่นอนว่าก็ให้ทุกคนได้จำลองไปเล่นกันนะคะ ถ้าสนใจดาวน์โหลดเล่นกันดูค่ะ
So, that's true. Yes, thank you for watching.
เอาละค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับเกมแนวจำลองสถานการณ์หรือว่าการใช้ชีวิตนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบทั้ง สิบ อันดับที่แอดมินแนะนำกันนะคะ ก็จะมีทั้งการจำลองการทำร้านอาหารนะคะ การทำน้ำหรือว่าจะเป็นการจำลองการใช้ชีวิตนะคะ ในเมืองหรือว่าการตามหาความฝันนะคะ อะไรแบบนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจแนะนำเกมแนวๆมาฝากบ่อยๆนั่นเองเอาล่ะวันนี้ก็หมดหน้าที่ของแอดมินกันแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ